อะไรอะไรก็ AI ปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะว่าในยุคสมัยนี้ AI ซ่อนอยู่ในสิ่งต่างๆ ทั้งรูปแบบของสิ่งของหรือบริการ เรียกได้ว่ามนุษย์เราต้องเจอกับ AI แทบจะตั้งแต่วินาทีแรกที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาในแต่ละวัน แล้ว AI ในชีวิตประจำวันของเราในปัจจุบันจะถูกพัฒนาไปไกลถึงจุดไหนกันเชียว ตามพลอยไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราว่ากันด้วยเรื่องของ AI Artificial Intelligence หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ที่ตอนนี้เรียกได้ว่ามีพัฒนาการในทั่วทุกมุมโลกให้เราได้เห็นกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้อาจารย์พูดถึงภาพกว้างก่อนเลยว่า อาจารย์มองว่าเจ้า AI เนี่ยส่งผลกระทบต่อผู้คนทั่วโลกยังไงบ้างคะ
แต่ก่อนเราอาจจะมองว่า AI เป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องใน lab คอมพิวเตอร์นะคะกว่าจะต้องเข้าไปแล้วก็ coding ผ่านกระบวนการมากมายถึงจะได้ใช้งานมัน แต่จริงๆ AI มันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด อย่างเช่น เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาหรือเปิดตัวสมาร์ทโฟนขึ้นมา เราเปิดโซเชียลเน็ตเวิร์กเราเริ่มเข้าสู่วงจรของ AI แล้วนะคะ
อืม
เป็นปัญญาประดิษฐ์ที่อยู่ข้างหลัง เขาก็จะ suggest เหมือนพวกข้อมูลของเพื่อนเราอะไรเงี้ยโชว์ขึ้นมาให้เรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ย AI ก็มีการพัฒนาแข่งขันกันมากขึ้นเลย เราจะได้ยินเรื่อง generative AI ซึ่งปีนี้คือได้ยินตั้งแต่ต้นปีมากเลยนะคะมีหลาย
อืม ใช่
ๆ ตัวมีแพลตฟอร์มหลาย ๆ ตัวที่เข้ามาแข่งขันในตลาดเพื่อให้เราได้ใช้ โดยเฉพาะอย่างตอนนี้มันมีการแข่งขันกันระหว่างประเทศยักษ์ใหญ่นะคะ
อืมค่ะ
พี่เบิ้มของเราก็คืออเมริกานะคะ
อ่า
แน่นอนเลยนะคะ แล้วก็จีนนะคะ
ฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกค่ะ
ใช่สู้กันเลยนะคะ เทคโนโลยีทางด้าน AI จีนนี่คือมาเต็มมาก ๆ เลยค่ะใช่ค่ะ
อาจารย์มองว่าทำไมจีนถึงได้รับการยกย่องว่ามีบทบาทเป็นผู้นำเรื่องของพัฒนาการเรื่องเทคโนโลยีโดยเฉพาะ AI ค่ะ
แน่นอนนะคะก็คือรัฐบาลจีนก็เป็นรัฐบาลที่ค่อนข้างที่จะวางนโยบายค่อนข้างครอบคลุม แล้วก็อย่างเรื่อง AI เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ก็มีการวางนโยบายเกี่ยวกับ AI นะคะล่วงหน้าเป็น10 10 ปีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษา
ค่ะ
การสร้างพวก Ecosystem ต่างๆนะคะการ training นะคะรวมถึงการใช้ประโยชน์จากข้อมูลของเขาที่มีนะคะโดยเฉพาะจีนเนี่ยเขามีข้อเด่นก็คือข้อมูลเขาเยอะนะคะจำนวนประชากรเขาเยอะมาก transaction ต่างๆ
อืม ค่ะ ใช่
ที่ทำในแต่ละวันเนี่ยมหาศาลมากเลย สามารถที่จะเอาข้อมูลพวกนี้มาทำการสอนมา
อืม
train AI มาทำแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะ เรื่องการเข้าถึงข้อมูลของรัฐบาลของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำได้เต็มที่
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งมันอาจจะมองว่าดูเหมือนมีปัญหานิดนึงเกี่ยวกับสิทธิส่วนบุคคลแต่ถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งก็คือมันเป็นการ
อืม อ่า
open ที่สามารถที่จะดึงข้อมูลจำนวนมากมาทำการเรียนรู้แล้วก็มาพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
นี่คือข้อได้เปรียบของจีนที่ทำให้ทุกวันนี้ถูกมองว่าเป็นผู้เดินนำหน้าในด้านการพัฒนา AI ในเวทีโลก ซึ่งแท้จริงแล้ว จีนตื่นตัวเรื่องนี้ตั้งแต่ช่วงหลายปีก่อนแล้วค่ะ
คือคนจีนในประเทศจีนเขาตื่นตัวกันแค่ไหนกับเรื่องของ
ค่ะ
AI ค่ะ
อาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยใช้พวกอินเทอร์เน็ตหรือไม่ค่อยได้ใช้พวก ดิจิทัลอะไรมากมาย แต่เมื่อสักประมาณ 4-5 ปีที่แล้วค่ะ พอได้ไปปักกิ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเปลี่ยน mindset เลย
ค่ะ
ทุกอย่างเขา cashless หมด ดังนั้นเขาคุ้นชินกับการใช้พวกแอปพลิเคชันนะคะ คุ้นชินกับการใช้เทคโนโลยีอยู่ ก็คือคนเขาเนี่ยพร้อมที่จะใช้โดยเฉพาะในเมืองใหญ่แน่นอนนะคะ เขามีความคุ้นชิน มีความอยากที่จะใช้นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือรัฐบาลก็ส่งเสริมให้บริษัทต่างๆ เช่น Tencent นะคะ หรือว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใหญ่ๆนะคะ พัฒนาแอปพลิเคชันมาเพื่อที่จะให้ประชาชนใช้ และได้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะคะ แล้วก็อย่างทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็นอกจากที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับทางภาคเอกชนในการที่จะพัฒนาแล้วเนี่ยในฝั่งของทางรัฐบาลเขาก็จะมีพวก
อืม ค่ะ
GovTech ที่ใช้เกี่ยวกับพวก Big Data AI เข้ามาช่วย
อ่า
อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับการรู้จำใบหน้านะคะ มันก็จะมี case study ที่แบบดังๆเลยคือนะคะเขาสามารถที่จะตรวจจับนะคะใบหน้าของตัวอาชญากร
โอ้
ใช่ ซึ่งแบบโอ้คนในสนามกีฬามีจำนวนเป็นแบบเป็นหมื่นคน
เยอะมากค่ะ
นะคะ แต่เขาใช้กล้อง CCTV ตัวนี้ในการที่จะ detect แล้วก็รู้ได้เลยว่าคนนี้นะคะก็คือเป็นอาชญากรที่ทำผิด แล้วก็สามารถที่จะจับตัวได้เลย
อืม ค่ะ
นะคะ
แล้วยังมีพัฒนาการด้าน AI ด้านไหนๆอีกที่อาจารย์ไปจีนแล้วก็ไปเจอแล้วน่าสนใจเล่าให้เราฟัง
ในปัจจุบันเกี่ยวกับพวกการไลฟ์ขายของพวกนี้นะคะ
โอ้อันนี้เราเห็นกันเยอะนะจริงๆในบ้านเราก็มีแต่จริงๆของจีนนี่ถือว่าเป็นบุกเบิกเลยก็ว่าได้
ใช่ใช่ก็มีค่ะ ใช่ใช่เขาคือเดี๋ยวนี้นี่คือไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าจ้างอินฟลูเอนเซอร์มาทำการแบบไลฟ์แล้วก็ขายของใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มมีเป็น
ค่ะ ขายของอืม
virtual influencer ที่ใช้ AI เข้ามาช่วย
ค่ะ
คราวนี้นี่ก็คือขายได้แบบ 24 ชั่วโมง 7 วันเลยนะคะ
ไม่ต้องจ่ายเงินให้คนแล้ว
ใช่
พัฒนา AI ขึ้นมาขายของให้
พัฒนา AI ใช่ขายของให้
แล้วก็ยอดขายก็ไม่แพ้คนจริงๆขายเลย
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเขาก็จะเด่นทางด้านนี้เขาค้าขายเก่งอยู่แล้วนะคะก็จะมีแอปพลิเคชันในลักษณะนี้หรือแม้แต่กระทั่งการส่งของที่เป็นพวกโลจิสติกก็จะเห็นได้ว่ามีการใช้พวกโดรนต่างๆนะคะเข้ามาช่วยในการส่งสินค้าได้มากขึ้นนะคะก็จะเห็นเป็น
อืม ค่ะ อ่า
case study
การใช้ AI แทนเจ้าหน้าที่ในการตรวจจับคนร้าย หรือแม้แต่ใช้ AI ในการไลฟ์ขายของออนไลน์ การขนส่งสินค้าทางโลจิสติก รวมไปถึงการแปลภาษาผ่านแอปต่างๆ ที่คนจีนนิยมใช้เมื่อไปต่างประเทศ หรือเจรจาทางธุรกิจโดยไม่ต้องใช้ล่าม กลายเป็นเรื่องที่คนจีนทุกคนคุ้นเคย ส่วนหลังจากนี้ AI ในจีนจะถูกพัฒนาไปถึงขั้นไหน อาจารย์วิเคราะห์เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้มันการแข่งขันกันระหว่างประเทศค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ แล้วอย่างรัฐบาลจีนเขาก็เหมือนมีข้อดีก็คือเขาสามารถกำหนดนโยบายได้ว่าจะให้ประเทศไปทางไหน
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะวางแผนได้ตั้งแต่ระดับการศึกษาเลย ว่าควรจะเน้นไปทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แล้วก็พ่วง AI เข้ามาด้วย
อืม
สร้าง Ecosystem นะคะ ดึงคนเก่งๆเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็สนับสนุนนะคะในการที่จะเหมือนให้เงินในการที่จะสนับสนุนบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ AI ดังนั้นเมื่อรัฐบาลเขาฟันธงมาแล้วนะคะ มีการสนับสนุนนะคะ แล้วคนในประเทศก็ มีจำนวนมาก มี Data ให้ลองเยอะ แล้วก็ข้อจำกัดในด้านการใช้งานข้อมูล ก็จะมีน้อยกว่าที่อื่น ดังนั้นเนี่ยโอกาสในการพัฒนาแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
AI อ่ะก็คิดว่าน่าจะไปได้ไกลนะคะ
ค่ะ
แต่มันอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่าง เพราะตอนนี้มันก็จะมีเหมือนสงครามที่มันมีกีดกันกันใช่ไหมคะเวลาเราจะประมวลผล
อ่า
AI เราต้องใช้อุปกรณ์ ใช้ CPU ใช้พวกการ์ดในการที่จะประมวลผลนะคะ ปัจจุบันก็บริษัททางด้านอเมริกาก็ยังแบบว่ากีดกันยังไม่ให้ซื้อนะคะหรือยังไม่ให้ใช้นะคะ แต่คิดว่าในอนาคตนะคะมันน่าจะ open มากกว่านี้แล้วรัฐบาลจีนก็น่าจะหาทางที่จะทำยังไงถึงจะได้ตัวนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้อาจจะมีการสร้างขึ้นมา
อืม
เพื่อที่จะพัฒนาให้มันรวดเร็ว แล้วก็สามารถที่จะแข่งขันกันในระดับประเทศได้ค่ะ
อาจารย์ยังเล่าให้ฟังถึงรูปแบบของ AI ที่หลากหลาย และที่เรียกว่าเข้ามาอยู่ในชีวิตเรามากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในการใช้ชีวิตประจำวัน รวมไปถึงในรูปแบบของการทำงานอีกด้วยค่ะ
คือตอนนี้การใช้งานของ AI มันเข้ามาในการใช้ชีวิตของเรานะ บางคนอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอะค่ะ
ค่ะ
อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่ามี อะไรที่น่าสนใจบ้างในตอนนี้ที่ AI เข้ามาในรูปแบบต่างๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ จริงๆ ตัว AI ที่เข้ามาในฝั่งที่ user ใช้มันก็จะเป็น generative AI ใช่ไหมคะ ก็คือเป็น
อืม
AI ที่เราเอาเนื้อหา train เข้าไปนะคะ
ค่ะ
prompt เข้าไปแล้วมันก็จะสร้างตัวอะไรใหม่ๆให้เรานะคะ ซึ่งจริงๆ เนี่ยที่ได้ยินกันบ่อยๆ ก็อย่างเช่นตัว ChatGPT
อ่า
ใช่ไหมคะ ChatGPT ในปัจจุบันเนี่ยก็มีรุ่นที่ไม่ต้องทำการ register แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัว ChatGPT เนี่ยเป็นตัวแรกที่มันค่อนข้างดังมาจากตัว OpenAI เนาะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะใช้งานได้หลายอย่างนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ย เป็นพวก Content Creator นะคะ แล้วบางทีเนี่ยเรามีประเด็นที่เราจะต้องเขียนนะคะเขียนงาน
อืม
เขียนพวกสคริปต์ต่างๆพวกนี้นะคะ
ค่ะ อืม
เราก็สามารถที่จะกำหนดให้เขาเนี่ยนะคะ สามารถที่จะ generate เป็นโครงมาให้ได้ นี่ก็คือมันอำนวยความสะดวกกับการทำงานของเรา โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล
อืม
งานที่เกี่ยวข้องกับภาษาเนี่ยจะเก่งมาก
ค่ะ
เพราะมันเป็นโมเดลทางด้านภาษานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าต้องการที่จะสร้างรูปภาพต่างๆใช่ใช่
อันนี้อาจจะใกล้ตัวหลายคนนะเพราะหลังๆหลายๆคนเอามาใช้เยอะเลยค่ะ
gen กันสนุกเลยใช่ไหมคะก็สามารถที่จะเหมือนใช้ prompt นะคะ ก็จะต้องมองว่าเหมือนแบบว่าตัว generative AI ตัวระบบมันเนี่ยเป็นคนตาบอดหนึ่งท่าน
อ่า
แล้วเราอยากจะให้เขาวาดอะไรก็
บอกเขา
บอกเขาไปนะคะ
ค่ะ
ว่าอยากจะได้รูปแมว แมวอ้วนนะคะ
อืม สีอะไร
สีอะไร นะคะ ใส่เสื้อสีอะไร
detail ของแมวตัวนี้
detail ของแมวตัวนั้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็รองรับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
อืมอืม
นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยพอ ส่ง prompt เข้าไปเขาก็จะ generate รูปมาให้เรา ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ ถามว่าลิขสิทธิ์เป็นของใคร ลิขสิทธิ์ก็เป็นของตัว บริษัท AI
ผู้พัฒนา
ใช่เราก็ใช้ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเชิงพาณิชย์ก็อาจจะต้องคุยกันใน
อ่า
detail ต้องดูในรายละเอียดอีกทีนึง
ยิ่งนานวันเรายิ่งเห็นการใช้ประโยชน์จาก AI มากขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่าทำให้มนุษย์เราได้รับความสะดวกสบาย แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ AI ทำได้ก็เป็นหลายๆ หน้าที่ที่มนุษย์ทำได้ เลยกังวลกันไปค่ะว่า AI จะมาแย่งงานเรา อาจารย์กลับมองว่า AI ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่สิ่งที่เราต้องทำคือเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับ AI ให้ได้ค่ะ
บางคนมองว่า AI เนี่ยเข้ามาทำงานแทนคนได้เลยนะบางทีคนทำงานยังต้องมีกะเวลาเลยเนาะ8ชั่วโมง
อืม
10 ชั่วโมง แต่ AI เนี่ยทำงานได้ตลอดเวลา แล้วก็ช่วยแก้ไขข้อผิดพลาดของมนุษย์หรือว่า human error ได้ถ้าพูดถึงประโยชน์ในด้านอื่นๆ
อ่าฮะ ค่ะ
ที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง อยากให้อาจารย์มองในมุมนี้เล่าสะท้อนให้ฟังหน่อยค่ะ
อยากจะมองว่าไม่ต้องกลัว AI นะคะเพราะเขามาแน่เขามาอยู่แล้วนะคะเรากลัวเขาไม่ได้เราต้องเข้าใจเขาค่ะแล้วก็ใช้งานกับเขาให้เป็นอยู่ร่วมกับเขาให้ได้นะคะอย่างเช่นงานบางงานเนี่ยก็คือไม่ใช่จำกัดเฉพาะประเทศจีนนะคะว่าเขาเข้ามาแทนคน
มาอยู่แล้ว <laughs> ค่ะ อ่า ค่ะ
นะคะเพียงแต่ว่าเขายังต้องการคนที่จะเข้ามาสั่งเขามาสอนเขามาเซตตัว Data ให้ว่าเขาจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรแล้วก็สั่งให้เขาทำงานมันเหมือนเราสั่ง AI นะคะต้องสั่งให้ละเอียดเรามันจะมีวิธีการสั่ง
ค่ะ
เหมือนเขาทำให้เราได้แต่เราต้องอธิบายให้ถูกต้องนะคะ
ในที่สุดมนุษย์ก็ต้องคุมอยู่ข้างบนอยู่ดี
ใช่มนุษย์ต้องคุมอยู่ข้างบนยกเว้นจะเป็นอีก generation หนึ่งที่ AI พัฒนาสามารถคิดเองได้สั่งเองได้
อืม
ซึ่งก็อาจจะมีโอกาสในอนาคตนะคะเราก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้มนุษย์ก็ยังเป็นคนควบคุมแล้วก็เป็นคนจัดการสั่งการให้มันทำงานอยู่ค่ะแต่ที่สำคัญก็คืออย่ากลัวค่ะใช้ไปก่อนให้เข้าใจมันใช้มันทำงานให้ได้นะคะแล้วก็เมื่อเราเหมือนพอใช้งานเป็นแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจเราก็จะรู้ว่าจะป้องกันยังไงเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์กับประชากรในโลกมากที่สุดนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องของลิขสิทธิ์และข้อกังวลการละเมิดจริยธรรมจาก AI อาจารย์มองว่าต้องมีความชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นในการเลือกแพลตฟอร์มที่ถูกลิขสิทธิ์จริงๆ และต้องมีการแบ่งผลประโยชน์ให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์ที่สร้างผลงานที่แท้จริงด้วย ควรมีการตกลงรายละเอียดกันอย่างชัดเจน ตั้งแต่เริ่มสร้างผลงาน ซึ่งเรื่องนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งข้อกังวล และกลายเป็นโจทย์ยากที่เกิดขึ้น ควบคู่กับการใช้งาน AI อย่างแพร่หลายในปัจจุบันค่ะ
เดี๋ยวนี้แม้แต่งานศิลปะ AI ก็ทำได้ดีออกแบบได้สวยทำเป็นภาพยนตร์ทั้งเรื่องก็ยังได้นะครับ แต่พูดในแง่ของคุณค่าทางศิลปะแล้วมรดกทางวัฒนธรรมอย่างไรก็ยังขายได้อยู่นะครับช่วงหน้าจะมีตัวอย่างของการทำหมวกจากงานศิลปะแค่เดือนเดียวขายได้เป็นล้านบาททำได้อย่างไรกับเจ้ามงจีนในอีกสักครู่ครับ